สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมกำลังออกจากบ้านครับฝนตกหนักเมืองขอนแก่นครับ นี่ซอยหน้าบ้านเลยครับนี่ออกจากบ้าน มากับเจอน้ำเลยครับนี่ท่วมโอ้ ฝนตกแห้งครับเมืองขอนแก่น มาน้ำท่วมฟุตบาทเลยครับนี่พี่น้องนี่ซอยในหมู่บ้านครับนี่ ปิมฟุตบาทเลยนี่ ครับ โอ้ยคนน่ะ บ้านหลังนี้ ปิมเลยครับนี่ท่วมฟุตบาท โอ้ยข้างหน้ามีนั่นนะถังขยะลอยเลย ตัว ขยะลอยเลยครับ <laughs> นี่คือบ่เป็นคลองนะครับนี่ถนนในหมู่บ้าน <laughs> น้ำท่วม น้ำรอการระบายครับ หมู่บ้านพิมานธานีโนนม่วงโอ้ยคุณน่ะมองนี่คักเลย เขาในบ้านได้ครับทั้งนี้ คุณนะครับเมืองข้างหน้า น้ำรอการระบาย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเมื่อนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บ้านนา118ย่ำบ่ายๆแรงๆครับ มาพร้อมฝนกำลังตั้งเข่านะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันครับว่าสภาพบรรยากาศเป็นไงครับ ทางมาเมื่อกี้ฝนกำลังตั้งเข่าครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันครับ โอ้ ตอนนี้อยู่บ้านนา198ครับลมกำลังมาฝนกำลังสิตกลมแห้งครับลมแห้ง เดี๋ยว เบิ่งลมครับเบิ่งลม โอ้ต้นไม้ของเรื่องน่ะ โอ้ ลม ขึ้นมาแล้วแต่ยังสิตกบ่ คืออยู่ คุณนะลมพัดต้นไม้ครับฟังเสียงลม หน้า198ลมแห้งขนาดเลย ต้นไม้ครับ คุณนะ ไปเบิ่งทางไกลๆเรื่องไกลๆครับ จะ โอ้ไกลๆนั่งฟ้าขาวตกแล้วครับนั่งไกลๆ ลมแห้งลมแห้ง ลมแห้งครับ เบิ่งต้นไม้ครับต้นไม้ เฮ้ยสมุนสมุนสมุนไป ไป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  ไป อ๋อต้นไม้ครับ ลม ว้าเป็นตาย้านแท้ ลมแห้งลมแห้ง ดังเยียดเยียดเลยนี่ <laughs> ลมแห้ง เอ้ยลมครับ
เออมันจะตกบ่
<laughs>
แต่มันลอยลง
บรรยากาศ บ้านนา198บายบายใกล้สิแลงแล้วครับมีแต่ลม ลมแห้งครับเบิ่งกิ่งไม้ครับ คือสิตกแต่บ่เห็นฝน
มันจะตกบ่
<laughs> ย่านมีแต่ลมนี่ล่ะนี่ หน้าดำแล้วก็ทาน้ำอยู่ครับทั้งพุ่น หน้าทาน้ำ มีแต่ลมไม่มีฝนเลย ลงแล้วครับฝนลงแล้วหลังจากลมมากำลังลง โอ้บรรยากาศดีครับบ้านนา198นี่ ฝนกำลังตก อากาศดีมาก ลีน่าก็ดำแล้ว โอ้หน้าที่ดำเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับ ส่วนไฮที่ยังเหลืออยู่เนี่ย คนถากล้าตัวนี้ครับ เขาไรซ์เบอร์รี่เขาไรซ์เบอร์รี่ นะ อีกจัก เกือบ20 มื้อ10-20 มื้อก็สิได้ดำมั้งเนี่ยตอนนี้ เหลือไปจัก2 ไฮ2 ไฮทั้งพูนไป ที่แล้วดำหน้าท่านพูด ตกมาแห้งเลยฝน ยังขาดน้ำอยู่ ข้างนี้ก็ดำแล้วแต่ยังขาดน้ำ น้ำยังไม่ลอย กล้าเขาไรเบอรี่อันนั้นจ้ะ ดำแล้ว เหลืออยู่2 ไฮใหญ่ๆเติบทั้งคุณละ ฝนเริ่มตกแห้งเติบแล้วครับ บรรยากาศดีดีครับมื้อนี้วันหน้าเราก็18ช่วง แรงๆ ประมาณ4 โมงแลง5 โมงแลงครับฝนกำลังลง บรรยากาศดีมากเลย โอ้ข้าวคอยฝนอยู่ ฟังเสียงฝนครับ โอ้ตกแห้งเติบอยู่ได้ ตกแห้งเติบอยู่ครับ ลายจากเถียงนาลงไปหาท้องนา ฝนตกเสียงเขียด ระงมเลยครับเสียงเขียดโอ้บรรยากาศดีขนาดเลย บ้านนา198เสียงเขียดท่ามกลางเสียงฝนครับ บรรยากาศดีมากๆเลย ยินเสียงเขียดป่ะครับ <laughs> เสียงเขียดผสมเสียงฝน นี่ก็เป็นบ้านนาบรรยากาศบ้านนา198หลังจากฝนหยุดตกแล้วครับ มาตอนแรกทั้งฝนทั้งลม นะครับ ฝนหยุดตกแล้วก็โอ้บรรยากาศสดใส บ้านนา198ตรงหน้าเพิ่นส่วนที่ดำแล้ว วันนี้เขาหอมนินตกกาไว้ยังบ่ดำ อีกจัก3 อาทิตย์น่าสิได้ดำโอ้ไปดำน้องคุณครับใกล้ๆ บรรยากาศหลังฝนตกครับ บรรยากาศดีสดใส หลังจากฝนตกเมื่อกี้เนี่ยครับมาเบิ่งคลองใส่กอกเพิ่นโอ้มีน้ำขังแล้วครับ น้ำขังแล้วคลองใส่กอก ในน้ำเติบอยู่ตัวนี่ฝนตกตกบ่ดนครับ บรรยากาศ หกน้องนาวันหน้า198ทั้งพี่เป็นบ่อปลาเพิ่น น้ำแห้งเพราะว่าเพิ่นสูบ ไปดำหน้าอาทิตย์ที่แล้วครับฝนเขาก็ตกลงมาใส่ก็ยังบ่เต็มครับ สาปลาเพิ่น สาปลาเพิ่น ยังบ่เต็มปานใด นี่ก็สภาพ สระปลาเพิ่นนะครับ หลังฝนตก น้ำก็แห้งอยู่นิดนึงเพราะว่าสูบ ไปดำหน้าอาทิตย์ที่แล้ว สะดุ้งเพิ่น
มามามา
ไป
เก๋ไปไหน เดี๋ยวกินข้าวไป เจ๊นี่
สมาชิกบ้านนาเพียบเลย
ฟังเอา
<laughs> ตัวกินไก่ตัวนี้นี่ตัวกินไก่ <laughs> โอ้ แม่ลูกอ่อนนี่ครับ สมาชิกแม่ลูกอ่อน
ตัวอื่นไปตัวอื่นนะ
ตัวอื่นไปเลย
กินแล้วนะตัวอื่นนะ
สองตัวนี่บ่ไปกินน้ำหมูวงหัน
ไม่ได้ไปนี่ แน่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 เนอะ
ไปเคลือบช็อกโกแลตหนึ่งข้าง
เมนูยำแรงบ้านนาประมาณยังกินเนาะ
เอาไปไข่มันไหม
อ๋อไข่ช็อกโกแลตตัวนี้
ไข่เคลือบช็อกโกแลต
ไข่เคลือบช็อกโกแลตครับเมนูใหม่
ลืมข้าวลืมข้าวโอ้ย
เสียบคือเก่าหั่นล่ะ
มาท่านใหม่ค่ะคนได้ดอก
กำลัง ช็อกโกแลต อันนี้ได้ยังนี่
อันนั้นอุ่นซี่โครงซื้ออุ่นต้มตุนซี่โครงไว้
ตุนซี่โครงติ
จับทยอยเอาไหม
อ๋อเฮ็ดก๋วยจั๊บติ
เฮ็ดแกงจืดเอียงไปสิล่ะ ตุนอุ่นไว้
ปลาอีกตัวนึง
ไปยัง
อันนี้
ไม่ทำอะไรกินจ้ะเพราะว่ามีของกิน
อันนี้คือ อันนี้ก๋วยจั๊บติหรือยังนี่
นะ
ก๋วยจั๊บบ่นี่
อันต้มจืดต้มจืด
อ๋อต้มจืดอ๋อต้มจืด
เจ้ามันมีกับเขาแล้วอยู่พี่ มาเบิ่งนี่ซุปเห็ดไข่นี่เบิ่งซุปเห็ดไข่นี่
ต้มจืด อาหารแรกมื้อนี้ก็สิมี อาหารหากินยาก
ซุปเห็ดไข่ซุปใบแต่เว้นน่ะบ่มีผู้กิน
ปลาให้เฮ็ดไข่อยู่หน้านี่บ่ครับ
แม่นอยู่หน้านี่แหละนี่
ปลาเขาจันทร์เห็ดแบบนี้สุด
เก็บตอนไหนมื้อเช้านี่
เก็บมื้อเช้านี่
ก็เห็ดยังกิน
ซุปเห็ดไข่นะครับนี่ซุปไว้นี่โอ้ยพุ่นน่ะ
ไว้สักก่อน
ซุปไปแล้วก็
อาหารหากินยากเด้อนี่
พากันซุปแล้วผัดบ่หิวข้าวก็เลย
ซุ ปเห็ดไข่ กับ หมักลิ้นไม้ หน่อไม้ต้มอันนี้เด้
ต้ม นี่ปิ้งปลาแซลมอนที่เหลือพู้นแล้วนี่
พุ่นน่ะปิ้งปลาแซลมอน ว้า
ที่มันเหลืออยู่ในตู้เย็นนะเอาใส่ซุปเห็ดไข่พร้อมเด้อเดี๋ยวนี้จักสิแซ่บ
<laughs> อยู่บ้านนาก็มีปลาแซลมอนนะครับนี่ปิ้งปลาแซลมอน สุดยอด ปลาแซลมอน
กับข้าวเก่าที่
นี่คือไข่เจียวช็อกโกแลตนี่
ไปไปไปแล้วไป
<laughs> ไข่เจียวประมาณ แซ่บคือเก่าละ หอม แซ่บ <laughs> ไข่เจียวช็อกโกแลต สูตรไหมนะครับไข่เจียวช็อกโกแลตผู้ใดอยากให้หอมๆนี่ เฮ็ดสูตรประไหม
ต้องเฮ็ดให้ได้สีนี่
สีนี่หอมพอดี <laughs> ซิมแล้ว มาครับกินข้าวแลงนำกันมาเนี่ยอยู่บ้านนา198ทุกท่าน
ค่ะ เมนูเห็ดใหม่เห็ดเก่า
มีเมนูใหม่เมนูเก่าที่แน่ๆเมนูที่แซ่บที่สุดนี่คือตัวนี้ครับ ซุป เห็ดตะไคร้เก็บอยู่โคกหนองนาบ้านหน้า198นี่ละ
สิเป็นยังไงดอกอันใส่แซลมอนจักสิเข้ากันบ่ดอก
ใส่แซลมอนจากนอร์เวย์
แซลมอน ซุปเห็ดตะไคร้ใส่แซลมอนนะครับเนี่ยนี่แซลมอนย่าง
สิเข้ากันบ่
โอ้ยเข้ากันแล้วเนาะ
ข่อยซิมเบิ่งมันเป็นจังได๋
ซุปเห็ดตะไคร้ แซลมอน ไข่ช็อกโกแลต
ข้าวเหนียวข้าวเจ้านี่ก็เป็นข้าวสามอย่างเด้นี่ข้าวด็อกเตอร์เพิ่นเอาฝาก
นี่ อันนี้ก็เป็นข้าวเพื่อสุขภาพข้าวสามอย่างมีอย่างไรครับ
นี่หยังแน่ลุงเอก
ไรซ์เบอร์รี่
อันแนวหนึงเพิ่นว่าเป็นข้าวเหนียวฝ่ายค่ำเพิ่นว่าเป็นใส่ข้าวเหนียวฝ่ายค่ำว่าซั่น
มะลิแดงบ่ มะลิแดงบ่ มะลิแดงหอมนิลไรซ์เบอร์รี่
จักอีหยังแน่ดอก
ผสมกัน เอาเหมาะสำหรับสายสุขภาพครับแซ่บ
ข้าวด็อกเตอร์
มากินข้าวน้ำกันครับมา
อุ้ย
ซิมแซลมอนกันนะบ่ได้กินโดนแล้วเป็นไง แซลมอนเนี่ยปลาแซลมอน ปิ้ง ใส่ใบตอง
แซลมอนข้างตู้เย็นตั้งแต่
แซลมอนแช่อยู่ในตู้เย็น
ก่อนสงกรานต์
คนเฮ็ดไข่เป็นไงครับ
ไปซิมข่อยแล้วบ่รู้รส
เนื้อวัคซีน
ข่อยปาดเจ้าดูๆข่อยมันบ่แซ่บ ข่อยซิมข่อยบ่แซ่บนะ
โอเคอยู่ หอม
เฮ็ดแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นไว้ เพราะว่าอันนี้มันเก่า ผักแต่ที่เจ้าเอามา นี่ สั่นเลยนะ มีแต่ตัวเลอะ
บรรยากาศดีครับน้ำแรง ขอแรง มันน่ารัก18
ไปไปกวางไป ไปเลยกวางไปเลย
ฝนตกแล้วก็จะน้ำโฮมเนาะ
หนี
ล่ม
หนีหนีหนีเร็ว
เรื่องสภาพล่มนี่โอ้ยมันสิท่วมหน้าได้ป่ะ
โอ้ยเกี่ยวกับได้ทำตกใจ
ผ่ามาจากนอก สมุนไพรเนี่ย โอ้สด แก้วคือคัก
เกือบมัดขวด <laughs>
เป็นไม่รู้ เอาอีกอันนึงไปเห็นหน่อยแล้วมันหน่อยว่า
วันนี้มากินข้าวแลงอยู่บ้านนา198ครับกับลุงเอกป้าไหม
โอ้ฝนตกชื่น
มาค่ะกินข้าวมามาน้องแกม
ข้าวแลง ท่ามกลางบรรยากาศฝนเพิ่งหยุดตกครับ
จืดจืดจืด
เขาจากหน้านี่แหละครับเนี่ย เขาเพื่อสุขภาพ มีแกงจืดมีปลาแซลมอนปิ้งใส่ใบตอง มกเห็ดตะไคร้
มันหมกปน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 
โอ้บอยป่นเห็ดตะไคร้ นี่ผักบุ้งหน้า
อ่า
หน่อไม้ก็อยู่แถวหน้านี่ครับ กับไข่ช็อกโกแลตของป้าไหม <laughs> โอ้แต่กระแสบอยู่ด้วยครับนี่แสบอยู่
ให้มันเขากับ สีเขา
ให้มันเข้ากับสีเข่าคนวะลุงเอ๋ว่า
อืม
ส่วนอันนั้นก็เป็นน้ำสมุนไพร
อืม
<laughs> ของลุงเอกมันกินประจำเจริญอาหารคนวะ
เรื่องอาหาร
โอสดโอสด
ครับมากินข้าวนกันนะครับแซ่บๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ